แล้วเราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปโอกินาว่าไปดูปลาฉลามวาฬ
โอกินาว่า
พาบ๊อบไปดู
อันนี้เราก็มาจอดแวะกินข้าวกันนะครับ ไกด์บ๊อบ ร้านอาหารแนะนำนะครับ ราเมงสุดอร่อย หลังจาก ตะลุยความหนาวนะครับหิวกันอย่างไส้จะขาดอันนี้เป็นโซบะโอกินาว่า แวะไปเรื่อยแวะชิมแวะชิม อ๋อมาญี่ปุ่นเนี่ยต้องแวะชิมเนี่ย นี่เลยทีเด็ดครับ เป็นไงครับบ๊อบอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
เนี่ย เวลาแวะนะ แวะจุดพักรถนะครับให้ลองซื้อชิมดูนะครับ เราก็มาถึงที่พักนะครับ ที่เมืองโมโตบุแล้ว ครับ เป็นที่พักสไตล์เป็น คล้ายเป็น บังกะโล ครับ พักเป็นยังไงบ้าง โอ้โหแจ๋วเลยข้างในเนี่ย ครับ ภาพอย่างดี
Rice. Water. Okay.
มีเครื่องครัว
Which one to press?
ครับ ห้องน้ำ
This one. Okay. Okay. Thank you. Thank you.
หุงไว้คืนนี้
นี่กำลัง อธิบาย
การใช้เตาแก๊สและหุงข้าว
การใช้เตาแก๊ส
Thank you so much. Thank you.
ขึ้นไป
ขึ้นไปสำรวจครับขึ้นไปสำรวจข้างบนครับ
ถ่ายวิดีโอข้างบนครับ
เป็น
ว้าย อุ้ยอันนี้แบบเสียบ
ห้อง เป็นยุโรปแล้วก็เป็นอีกห้องหนึ่งจะเป็น ห้องสไตล์ญี่ปุ่น
เต้าอะไรปูอ่ะ
นี่ผ้าปูอยู่นี่
อ๋อ
เบาะเตียง
เฮ้ยนอนในนี้เดี๋ยวแบบโดเรมอน
<laughs>
จองห้องนี้
บ๊อบนี่ภาพ
เดี๋ยวนี้ไป <laughs> มอบ
ให้บ๊
ให้น้องบ๊อบ
ห้อง
ใช้ทั้งห้องใช้ห้อง
อบจะนอนนู่นหรือจะนอนนี่
นอนนี่ครับ
นี่นะเดี๋ยว
วันนี้เราจะมาดูฉลามวาฬกัน ครับ เป็นบ่อที่มีฉลามวาฬอะไรนะฉลามวาฬ2ตัว
สองตัวครับ ที่เดียวบนโลกนะครับที่เป็นอย่างเงี้ย
โอ้แต่ลงมาเริ่มหนาวแล้ว
ก็วันนี้อากาศหนาวไหมหนาวไหม
โคตรหนาว
โคตรหนาว
เย็นดี
ใครบอกไม่หนาวโคตรหนาว
เย็นเย็น
ก็เป็นอควาเรียมที่อยู่ติดทะเลนะครับในช่วงฤดูหนาวก็จะปิด 6:30 นะ ตอนนี้เราก็จะมีเวลาประมาณสัก2 ชั่วโมง
โอ้ last admission เข้า ให้เข้าครั้งสุดท้ายตอน
มาแล้วครับ ก็คนละ เท่าไหร่นะ 1,290 เยนนะครับแล้ว3คนน่ารักน่ารักน่ารัก
1,290 เยนครับ ใช่ครับ สีแต่ละสีนะครับคนละอันด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะ ครับ